สวัสดีค่ะ ทาโร่พลังบวกกับแม่หมออุ้มนะคะ ช่องนี้ก็เป็นอีกช่องหนึ่งของแม่หมออุ้มนะคะ เป็นช่องรองเนาะ เอาไว้สำหรับคุยกันสบายๆนะคะ ช่องนี้ก็คุยได้ทุกๆเรื่องเนาะ ไม่เน้นการปฏิบัติมากนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ เรื่องสัพเพเหระเราก็มาคุยกันได้ในช่องนี้เนาะสำหรับคนที่ ไม่ได้ลงลึกรายละเอียดมากในการฝึกการปฏิบัตินะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูพลังงานของพวกคุณกันก่อนนะคะ ว่ามีใครบ้าง ที่เข้ามาในคลิปนะคะ พูดผิดๆถูกๆเลยนะคะ <laughs> สบายๆนะคะ ไม่ซีเรียสนะช่องนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวก็คอยดูในพลังงานแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรง นี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง ก็อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์นะคะ เพราะว่านี่เป็นการอ่านไพ่แบบพลังงานโดยรวมเนาะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูพลังงานกันก่อนนะคะ ใบแรก อุ้ย โอ้โห วาบวิวนะคะ The Star นะคะ เดี๋ยวแม่หมอปิดอันนี้ The Star นะคะ ในที่นี้แม่หมอมองเห็นนะคะ บางท่านบางคนบางพลังงานนะคะ คุณ อาจจะกำลัง มีความคิด ที่ ในที่นี้นะคะ บางท่านบางคนบางพลังงาน คุณอาจจะกำลังมีความคิด เบื่อหน่ายอยู่หรือเปล่านะคะ ในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า อยากจะ ทำอะไรใหม่ๆ อยากจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ในความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะมีความ ท้อแท้นะคะ ในพลังงานเนาะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่าเบื่องานนะคะ เบื่องานที่คุณทำอยู่นะคะ เบื่อสถานที่ เบื่อผู้คนอะไรประมาณนี้นะ แม่หมอมองเห็นลักษณะแบบนั้นในพลังงาน ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ไพ่สี่ถ้วยออกมานะคะ แต่ ดูจากลักษณะ พลังงานของไพ่มันจะเป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ มีความรู้สึกว่า ต้องการใครสักคนนะคะ ที่เข้ามา ฮีลลิ่งนะคะ ที่เข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณนะคะ ใครก็ได้นะ คุณมีความรู้สึกว่าขอใครสักคนที่มีความรัก ให้คุณอย่างจริงใจแบบนี้ค่ะ แม่หมอว่าคุณจะได้เจอกับคนคนนั้นนะ อาจจะเป็นในลักษณะที่ว่า เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณอย่างจริงใจนั่นแหละนะคะ ให้คุณ ดู สายสัญญาณให้ดีนะคะ ใช้จิต ใช้ใจ ใช้เซนส์ ใช้สัมผัส ใช้ intuition ของคุณในการเลือกดูผู้คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณให้ดีนะคะ คนคนนี้จะนำข่าวดีมาให้กับคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็อาจจะนำความรัก ที่ดีๆแบบจริงใจมาให้คุณแบบนี้ค่ะ ลองดูว่าใช่ไหม เอาโป๊อีกแล้ว เดี๋ยวนะ ปิดหน่อยนะคะ The World ออกมานะคะ จะเป็นในลักษณะที่ว่าคนคนนี้ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แม่หมอว่า เป็นชาวต่างชาติได้นะคะ เป็น พลังงานของคนที่ เป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ใช่ที่เดียวกันกับที่ที่คุณอยู่เนาะ บางท่านบางคนอาจจะได้ออกเดินทางนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางรอบโลกนะคะ อาจจะเป็นการเดินทาง ภายในประเทศ หรืออาจจะเป็นการเดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ ความรักความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณอาจจะเป็น บุคคลที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านของเราก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ใครที่มีอาชีพนะคะ เป็น พ่อค้าวานิชนะคะ <laughs> เป็นนักขายเนาะ ใครที่มีอาชีพเป็น เกี่ยวกับเป็นเซลล์นะคะ งานขายทั้งหลายนะคะ คนที่ งานขายประกันนะคะ งานเป็นการเกี่ยวกับการพูดการเจรจาการใช้วาทศิลป์ในการพูดนะคะ เป็นหลักเนาะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับ การที่จะต้องพบปะลูกค้านะคะ อาจจะเป็นลูกค้าต่างชาติ ต่างภาษานะคะ ที่คุณจะต้องดีลงานด้วยประมาณนี้นะคะ แม่หมอว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางที่ดี แม่หมอว่าในที่นี้มีคนที่เป็นสายมูนะคะ คุณ มีการทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับน้ำนะคะ อาจจะเป็นการสวดมนต์สวดพรนะคะ และมีการกรวดน้ำให้กับ ดวงจิตดวงวิญญาณ สิ่งที่มองไม่เห็น ก็อาจจะเป็นไปได้ แม่หมอบอกเลยว่าท่านเหล่านั้นนะคะ ได้รับ สิ่งที่คุณอุทิศบุญกุศลให้มาทางนี้ได้ไงเนี่ย <laughs> เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะได้รับอิ่มเอมใจกันเลยทีเดียวนะคะหลายๆท่านนี่ปรับภพภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วอุ้ยทำไมมาแนวนี้เนี่ยนะคะอาจจะมีบางท่านบางคนนะคะบางพลังงานที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนาะก็อาจจะเป็นไปได้นะคะเป็นสายมูนะคะ สายของความเชื่อนะคะสายของการเคารพบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่คุณ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของคุณนั่นแหละนะคะ ในที่นี้เรื่องงานเรื่องการเรื่อง ที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไปแล้วนะคะแม่หมอมองเห็น มันจะเริ่มผลิดอกออกผลมันจะเริ่ม มีบางสิ่งบางอย่างให้คุณได้เห็นว่า ความสำเร็จ กำลังเข้ามาใกล้เต็มทีแล้วนะคะคุณได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลายๆท่าน เปิดกิจการร้านค้านะคะเป็น เกี่ยวกับ งานขายงานติดต่อสื่อสาร เป็น งานขายประกันได้นะคะงาน แม่หมอว่าเป็นสิ่งที่ในบางครั้งบางทีนะคะ หลายๆท่านอาจจะได้ลูกค้าเดินเข้ามาหาเองเลยนะโดยที่คุณไม่ต้อง action อะไรมากมายนะคะ เป็นแบบนี้นะ เราก็คุยกันไปเรื่อยๆเนาะในพลังงานหน้าไพ่นะคะก็คือ จะไม่ได้เน้นว่าจะต้องออกมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรที่เป็นหัวข้ออะไรอย่างนี้นะคะไม่มีนะ <laughs> คลิปแรกเนาะโอเค มาดูกันก่อนว่าพลังงานไพ่มันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะในที่นี้แม่หมอมองเห็นบางท่านบางคน คุณได้รับสายสัญญาณบางอย่างบางท่านบางคนนี่เห็นตัวเลข1111นะคะ11ในช่วงนี้บางท่านบางคนอาจจะไม่รู้หรอกว่าตัวเลขนี่มันอะไรกันแน่นะ แต่ในลักษณะที่ว่า เห็นตัวเลข11บ่อยๆนะคะช่วงเวลา 11:11 น.อะไรประมาณนี้เนาะ หรือในบินนะคะที่มีตัวเลข111เป็นประจำประจำสม่ำเสมอ จริงๆก็เป็นสัญญาณจากเบื้องบนนั่นแหละนะคะบอกกับคุณว่า ช่วงนี้อาจจะต้อง กลับเข้าสู่ ภายในนะคะเพื่อที่ ให้คุณได้อยู่กับตัวเองบ้างนะคะให้พลังงานของคุณ ได้ เหมือนกับว่าเราจะไม่ เอาจิตไปผูกอยู่กับเรื่องภายนอกอะไรมากมายอย่างเงี้ยค่ะเหมือนให้กลับเข้าสู่ภายในนะคะช่วงนี้นะ ทำให้ ให้คุณได้เกิดการโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ในณเวลานี้ค่ะคือเราจะไม่เอา จิตเอาใจของเราไปยุ่งกับ เรื่องผู้คนรอบข้างอะไรมากมายนะคะแม่หมอมองเห็นตอนนี้คุณมีความรู้สึก มีความสุขมากขึ้นในการงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ทำลงไปนะคะ คุณมีความสุข ที่ได้อยู่กับตัวของคุณเองนะคะคุณได้ ให้ได้บริจาค ได้ ทำบุญทำกุศลนะคะแม่หมอมองเห็นลักษณะของผู้ที่ใจบุญนะคะในคลิปนี้นะ การที่คุณได้ทำบุญทำทานอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงอะค่ะที่เป็นความเชื่อของคุณนะพวกเขาเหล่านั้นได้รับนะคะเนี่ย อิ่มเอมใจกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณมีลักษณะของการเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ มาดูกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะมีคนนำเงินนำทองนะคะโชคลาภเงินทองมาให้กับคุณนะคะ ในที่นี้มองเห็น คนที่อายุเท่ากันนะคะหรืออายุน้อยกว่าเนาะ เป็นในลักษณะของ มีทั้งอัศวินถือเหรียญอัศวินถือถ้วยนะคะ ก็คือมาหยิบยื่นให้คุณทั้งความรักแล้วก็แก้วแหวนเงินทองนะคะใครที่รอคอย โชคลาภนะคะเงินทองจากบุคคลที่คุณคาดหวังไว้นะอาจจะเป็นคู่ของคุณอาจจะเป็น คนที่เข้ามาขายขนมจีบให้กับคุณนะ <laughs> แม่หมอว่าคุณจะได้นะคะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้แหละนะ อยู่ที่ว่าคุณจะสนใจไหมคุณจะสนใจสายสัญญาณนี้ที่เขาหยิบยื่นให้กับคุณไหมนะคะ บางท่านบางคนนี่ คุณไม่ได้ถูกใจนะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณสักเท่าไหร่ เขานำเสนออะไรมาให้คุณก็อาจจะไม่ได้อยากได้นะคะเพราะว่า คุณไม่ได้ชอบเขา อย่างนี้หรือเปล่านะคะ ไอ้คนที่อยากได้กลับไม่ได้นะคะไอ้คนที่นำมาให้ก็เป็นคนที่เราไม่ได้ มีความสนใจในตัวเขาสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ไหมนะคะ ถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกแม่หมอบ้างนะคะ คุณเป็นคนเข้มแข็งแข็งแกร่ง เอาจริงๆนะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะตัดสินใจเองทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ค่อยง้อนะคะเป็นคนที่มีพลังงานแห่งความ เข้มแข็งสตรองมากๆนะคะถ้า คุณมีแฟนคุณก็เอาแฟนคุณอยู่อะแบบ ถือไพ่เหนือกว่าว่างั้นเถอะนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็จะเป็นในลักษณะที่ว่าคุณจะได้ ผู้หญิงที่ เขามีความ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างสตรองภายในจิตในใจถึงแม้ว่าภายนอกเขาจะเป็นคนหวานๆแต่คุณจะ มีความรู้สึกว่าคุณเกรงใจในพลังงานของเขาแบบนี้ค่ะไม่ใช่ว่าเขามาข่มมาอะไรคุณนะแต่ คุณให้เกียรติเขาเพราะว่าเขามีความคิด มีความสามารถมีความเป็นตัวของตัวเองมากๆแบบนี้ค่ะ ก็คือ ถ้าอยู่ร่วมกันก็คือจะนำพา ชีวิตของทั้งคู่ให้ดำเนินไปอย่างเสมอภาคกันอย่างเงี้ยค่ะนะเกรงใจในพลังงานซึ่งกันและกันแบบนี้เนาะ ถ้าคุณเข้าใจที่แม่หมอพูดนะ โอ้โห ในที่นี้จะมีคนได้แต่งงานนะคะจะมีคนได้ลงหลักปักฐานจะมีคนได้ สร้างครอบครัวนะคะใครอยากได้บ้านคุณจะได้บ้านใครอยากได้รถคุณจะได้รถใครอยากเปิดกิจการร้านค้าคุณจะได้ทำสิ่งนั้น จะได้สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตและทรัพย์สินจะได้สร้างความมั่นคงให้กับครอบครัว ของคุณนะคะใครที่กำลังจะแต่งงานนะคะ คุณจะได้ แต่งงานสมใจนั่นแหละนะคะ ใครที่วางแผนไว้แล้วคุณจะได้ ทำในสิ่งนั้นตามแพลนของคุณนะคะ เป็นในลักษณะนั้นเนาะใต้สำรับเป็นอะไรเอ่ย อุ๊ปส์ ใต้สำรับเป็นเด็กถ้วยแต่งงานแล้วอาจจะมีลูกเลยก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ <laughs> เด็กคนนี้จะเป็นอภิชาตบุตร อภิชาตบุตร เด็กคนนี้จะนำสิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวเข้ามาในชีวิตของคุณทั้งสอง จะเกิดความสุขขึ้นในครอบครัวนะคะ จะได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะแม่หมอมองเห็นในลักษณะที่ว่า เด็กคนนี้อาจจะเป็น ในอดีตชาติมีความผูกพันกันมานะคะ อาจจะเป็น กัลยาณมิตรอาจจะเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวของคุณมาตั้งแต่อดีตชาตินะเขากลับมา อยากจะกลับมาเกิดกับคุณอะนะคะอันนี้บางท่านบางคนเท่านั้นนะใครที่ไม่ได้อยากมีลูกก็ไม่ใช่พลังงานของคุณนะคะอันนี้พูด ถึงคนที่ต้องการที่จะมีลูกนะคะต้องการที่จะสร้างครอบครัวต้องการที่จะ ใช้ชีวิตนะคะแบบคนทั่วไปนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้อยากมีครอบครัวนะคะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ เป็นข่าวดี ทางด้านการงานการเงินนะคะที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะ หรืออีกในหนึ่งคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือจาก เจ้านายเก่านะคะคุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจาก คนเก่าๆของคุณนะคะอาจจะเป็นกัลยาณมิตร จะนำข่าวดีมาบอกกับคุณนะคะอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินการขยายกิจการการได้รับ เรื่อง โชคลาภเงินทองนะคะ อาจจะเป็นการนำของขวัญมาให้กับคุณนะคะ เป็นที่อิ่มเอมใจเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ Angel ดีกว่าแนะนำนะคะว่า Angel มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมคะ สำหรับนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอขยับอันนี้แป๊บนึง เดี๋ยวให้ไพ่ Angel ของเรานะคะบอกนิดนึง มีข้อความที่จะแนะนำเพิ่มเติมไหมนะคะ จริงๆก็จะคล้ายๆกับช่องหลักนั่นแหละนะคะแต่อันนี้อยากจะ ทำขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้คุยกันเปิดกว้างมากขึ้นไม่ได้เน้นปฏิบัติมากนะคะ ไม่ได้เน้นสายปฏิบัติมาก1212นะคะช่วงนี้นะคะใครที่เห็นตัวเลข1212บ่อยๆนะคะอาจจะเป็นเวลา 12:12 น.อะไรประมาณนี้เนาะ ในข้อความที่ Angel Number นะคะได้บอกกับ ทุกๆท่านในวันนี้ก็คือ แม่หมอว่า ในความรัก ความเมตตาที่คุณ แผ่กระจายพลังงานของคุณออกไปนะคะหากคุณยิ่งหยิบยื่นความรักความเมตตา ต้องเป็นรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะรักที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนนะคะ นั่นก็คือความเมตตานั่นเองเหมือนกับว่าสมมุติว่าเรา ต้องการที่จะช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองกับใครสักคนหนึ่งอันนี้ยกตัวอย่างเนาะเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะคะในการที่เรา หยิบยื่นให้เขาไปแล้วเราไม่ได้หวังอะไรตอบแทนเลยอย่างนี้ก็คือรักแบบไร้เงื่อนไข ให้แล้วลืมไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราเคยให้คนคนนี้เราเคยช่วยเหลือคนคนนี้ถ้ายังมีเงื่อนไขอยู่แบบนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ ในการที่คุณหยิบยื่นให้ใครไป ไม่ว่าจะเป็นความรักความเมตตา การช่วยเหลือแบบที่คุณไม่ได้หวังว่าเขาจะต้องมาตอบแทนอะไรแบบนี้ค่ะเนาะอันนี้แม่หมอถ้าพูดวนไปวนมาก็ขออภัยนะคะ แต่อยากจะอธิบายแต่แม่หมอเป็นคนที่พูด แล้วชอบคิดว่าตัวเองพูดไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้ <laughs> ต้องขออภัยนะคะ ถ้าคุณมีความรักแบบไร้เงื่อนไขให้กับทุกๆคนบนโลกใบนี้ สิ่งที่คุณ หยิบยื่นออกไปให้กับ ผู้คนบนโลกใบนี้คุณจะได้รับกลับคืนอย่างแน่นอนนะคะ อย่างเช่นคุณ ให้ความรักความเมตตาออกไปอย่างไม่มีประมาณอย่างเงี้ยค่ะคุณย่อมได้รับตอบแทนแน่นอนแล้วสิ่งที่ตอบแทนกลับมาหาคุณนะคะมันจะยิ่งเท่าทวีคูณ ก็เหมือนเป็นการที่ว่าแผ่บุญบารมีออกไปให้ไพศาลใช่ไหมคะ สิ่งที่คุณจะได้รับกลับคืน ก็จะเท่าทวีคูณ เรียกง่ายๆว่าคุณ ไม่สามารถประเมิน ได้เลยนะคะว่าจะกลับมาเท่าไหร่นะคะ คุณไม่คาดคิดก็แล้วกัน คุณไม่สามารถ เขาเรียกอะไรอะ ประเมินค่าไม่ได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะสิ่งที่จะได้รับกลับคืนมาอันดับแรกเลยคุณจะได้รับความสุข สุขจากการที่เป็นผู้ให้นะคะ การที่เราได้ให้ใครแบบไร้เงื่อนไขจริงๆอะค่ะ คุณจะอิ่มเอมใจมากๆนะคะ การที่เรามีความสุขอยู่ในพลังงานเสมอๆ คุณ รู้ไหมว่าพลังงานแบบนี้จักรวาลชอบมากนะคะจักรวาลจะชอบพลังงานแบบนี้และ จะ ตอบแทน กลับคืนให้กับคนที่มีพลังงานแบบนี้ คุณจะได้รับการตอบแทน อย่างอิ่มเอมใจเลยทีเดียวนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เมื่อคุณให้ความรักออกไปแบบไม่มีเงื่อนไขคุณย่อมได้ รับความรักแบบไร้เงื่อนไขกลับคืนมาเช่นกันนะคะเป็นความรักจากจักรวาลเนาะ ที่ตอบแทนกลับมาสู่คุณแบบนี้ค่ะนะ เป็นข้อความที่ สุดยอดนะคะ1212เนาะ ในคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะเป็นคลิปที่มาสวัสดีกันนะคะเป็นคลิปแรกของแม่หมอเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะถ้าคุณชอบคลิปนี้ช่องนี้นะคะก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้แม่หมอด้วยนะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะคะในคลิปต่อๆไปเนาะแม่หมอก็ขออวยพรนะคะให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่จนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็แม่หมอไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ